เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งเมื่อกี้ได้นะครับ ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ไหนไหนไหนๆก็มาแล้วนะครับครับ เพราะว่าอาหารเราเตรียมมาให้ น้องๆทุกคนได้รับทานกันอยู่ด้านหลังแล้วก็ยังมีกลุ่มของ ประมงนะครับกลุ่มงาน เพาะพันธุ์ปลา ของประมง
เต็มตัวหน้าหอม
เดี๋ยวบ่ายนี้อาจจะประสานส่วนกลางเอาเอาวิดีโอเข้าส่วนกลาง ผมอยู่ฝั่งนู้นใช่ผมยืนอยู่กลาง ทุกคนตั้งใจถ่ายรูป วิดีโอเหรอ กลางอยู่
ได้อย่างเยอะกูกี่กระถางมาไม่รู้ แป๊บเดียว
น่ะไปก็อีกละ เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไหมแบบทุกคนเลยอ่ะ
กูทำสัญลักษณ์ไปด้วยอ่ะ
ก็ถ่ายขึ้นมาน่าจะสวยเนาะอุ้ยกลัวเขาไม่รู้ใจอุ้ยสวย เลิศอ่ะ
ครูมันห่างอ่ะ อะไรห่าง
แม่ครูขาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอเร็ว เราก็ไปถือไว้ ไปตามไปเร็ว
หยิบช้อนส้อมแล้วไปเอาด้วย
ช้อนไม่ใช่ช้อน
เครื่องปรุงอยู่ด้านโน้นครับ ด้านโน้นนะครับเครื่องปรุง
ยงมีเครื่องปรุงมาให้มา
นี่ครับด้านโน้นครับ
อยู่ด้านโน้นนะลูก
อยู่ด้านโน้นอยู่ด้านโน้นนะครับ
เยอะดิ ตัวเต็งเยอะ สบายไหม
ให้ครบด้วยนะ
เดี๋ยวทำไปเลยทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
เอาถ่ายวิดีโอไปจากที่นี่เลย
ได้ได้ได้
เอาอันนี้ไปเอาถุงถ่ายตู้มึงเดี๋ยวงานไม่เสร็จเลยเทนี่นี่เทนี่
เอาไปเข้าที่เลยแล้ว
เปล่าเขาบอกว่า เอาหัวเด็กพี่ดัง ถ่ายอันนี้ถ่ายหนูเนี่ย แม่หนูเป็นดารานะบอก ก็ถ่ายวิดีโอหนูอะ
ดูดูใน YouTube ได้ใช่ไหม
มาก็ไม่ได้ดูหันหน้ามานะหันหน้าไปทางโน้น ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยหน้าจะได้ออกทางไฟฟ้า อ้าว ก็เห็นมันตลกดี หัวหน้าเอียงมันกระโดด แกมาข้าว EM ไม่ใช่เหล้า ทำอย่างนี้อย่างนี้เหรอ ขึ้นแล้วตรงสะพานเดิน
ใช่เหมือนกันแร่ ถ้าถ้าเราเอาน้ำเทลงไปมันก็ละลายไวถ้าเราทิ้งนี่เข้าไปมันก็ค่อยๆออกค่อยๆออก
ไม่ไปเขาแซวเลย
ปัดชิมหลังปัดชิม
หลับหลับมันร้อน
ปีใหม่น่ะ วันปีใหม่เลยอันนั้นมันเล่นอยู่ปั้นวัวปั้นควายเล่น
อ่า
เฮ้ยเรา ทำไมเอ้า ความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก
พอน่าจะยกอันนี้ไปไว้ข้างนอกก่อนเนี่ย
อ่าคืออย่างเดียวเต๋า ก็ถามอยากไปไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอยาก
แข่งกับอีการตลอดเออแข่งวอลเลย์ด้วยเตะตะกร้อแล้ว เคยเล่นไหมคะ มีเดียวเดียว เจ็บ
อยากเลี้ยงอ่ะเจ็บเลยไม่ไม่มีอ่ะ
ไม่มีแล้วดินอ่ะ
นี่ไว้นะครับ
ถอยออกมา
ลุกลุกเลยเขากินก่อนกะทิ
เนียนเนียนเนียน
โอ้ ไอเกน ไอเกนเองเขา
จากนี้ไปถึงถ้าจุดที่ น้อยกว่าคูณห้าสิบสาม พอถึงถึงถึงตอนนั้นมันห้าสิบ
ไปค่ะแล้วต่อนาทีต่อนาที คนผมเลยด้านเลย กินโอเลี้ยงเขาถามใหม่ว่าลูกไหมเลี้ยงยังมีไหมบอกว่ากองเดินทางไหนถามว่า กองเลี้ยงเท่าไหร่นะ ถ่ายปูมาแล้วปู ไปแล้ว พี่ได้ผมทำไมอ่ะ พยายามไม่ค่อยฉีดไป หมดแล้วหมดแล้วใกล้ๆกัน ไปเหรอ นี่นะแบบนี้ อย่างนี้ไว้
รอบ โอ้แม่นจริงเลยขยายมันไม่ได้อะ
อย่าให้เพื่อนบังนะ หาช่องเราเองแล้วกันนะ
ยังไม่รู้เนี่ย ก็แบบว่ารับปากว่าโอเค
มาแล้วขึ้นรถ
พระคุณค่ะ